สวัสดีครับผมพบกับผมกุ๊กศรีทางช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าครัวกุ๊กศรีทำกินได้ทำขายรวยนะครับ เพียงท่านเข้าไปกดติดตาม ท่านจะได้รู้เมนูสูตรอาหารก่อนใครนะครับวันนี้ผมกุ๊กศรีจะมาบอกสูตร น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่นะครับ ที่หลายคนขอมาให้ผมทำคอมเมนต์ในใต้คลิปข้าวมันไก่ไปครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาบอกแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบหลักๆก็จะมีนะครับพริกชี้ฟ้านะครับพริกขี้หนูนะครับกระเทียมไทย รากผักชีนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะครับชั่งตักตวงไว้เรียบร้อยน้ำมะนาวนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ ผงนัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ปั่นมาแล้วทั้งหมดวันนี้จะทำ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ทั้งหมดสองร้อยกล่องนะครับก็ทำทั้งหมด ห้าโถนะครับหนึ่งโถได้หนึ่งกิโลนะครับผมชั่งตักตวงเรียบร้อย ได้ทั้งหมด สี่สิบกล่องนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเทส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วจะมาบอกในส่วนของที่ยังไม่ได้ปั่นนะครับนะครับมาดูในส่วนที่ไม่ได้ปั่นแล้วก็ใส่พริกขี้หนูนี่นะครับ กับพริกชี้ฟ้านี่ไปนะครับ หนึ่งขีดนะครับนี่นะครับหนึ่งขีดลงไปเลยนะครับ ต่อ รากผักชีครึ่งขีดนะครับใส่ลงไปนะครับกระเทียมไทยครึ่งขีดนะครับ ผงนัวครึ่งนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ สองขีดนะครับน้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลานะครับ สี่ขีดนะครับ สี่ขีดก็ หนึ่งโถก็จะได้หนึ่งกิโลนะครับ น้ำมะนาวนะครับ สามขีดนะครับ ใส่ลงไปในโถเลยนะครับแล้วนำไปปั่นให้ละเอียดนะครับ ไปไปปั่นกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เอา องค์ประกอบหลักของน้ำจิ้มต่างๆใส่ไปในโถเรียบร้อยนะครับหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมไม่เปลี่ยนโถปั่นสักทีนะครับจริงๆแล้วมีครับแต่ไม่ได้ใช้ครับนี่ครับยังไม่ได้แกะเลยครับ ยุคนี้ ต้องประหยัดนะครับอันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนก็ใช้อันเก่านี้ยังใช้ได้เพียงแต่เขาหักไปนิดเดียวเองครับ แตกนิดหนึ่งหักนิดหนึ่งก็ใช้ได้อยู่นะครับดังนั้นเราก็จะปั่นเลยนะครับ ปั่นกระแทกไปก่อนนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ครับพอแน่ใจว่าละเอียดดีแล้วก็ปิดเครื่อง ปั่นเลยนะครับ นำไปเทผสมกันที่กระมังเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ปั่นหรือว่าบดน้ำจิ้มเรียบร้อยก็มาเทรวมกันในกระมังนี้นะครับ ส่วนในกระมังนี้ผมเติมเต้าเจี้ยวไปแล้ว สี่ขีดนะครับเหลืออีกหนึ่งขีดนี่นะครับทั้งหมดห้าโถนะครับ ก็ใส่เต้าเจี้ยวไปนะครับเต้าเจี้ยว ต้องยี่ห้ออย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาจะมี ความใหม่แล้วก็ไม่เค็มมากนะครับ พอใส่เต้าเจี้ยวไปเรียบร้อยนะครับก็จะใส่ขิงนะครับขิงทุบนะครับ ขิงก็ไม่ต้องใส่มากนะครับที่ละครึ่งขีดนะครับ นี่คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ คนผสมผสานให้เข้ากันนะครับแล้วก็ตัก ใส่ถ้วยนะครับเป็นถ้วยพลาสติกอย่างนี้นะครับ หนึ่งโถจะได้ทั้งหมดสี่สิบถ้วยนี้นะครับ เป็นไงครับ ส่วนน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ ตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปนะครับ ลองไปทำกินทำขายกันดูนะครับส่วน คลิปข้าวมันไก่วันนี้ผมกุ๊กศรีขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็คือน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่นะครับ นี่ครับทำจริงๆนะครับ ใส่เข้าไปในกล่องข้าวนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็น ข้าวนะครับ แตงกวา ช้อน น้ำจิ้มน้ำซุปนะครับนี่คือข้าวมันไก่นะครับ สามารถนำไปทำกินทำขายได้จริงๆนะครับ